เมตาNews ครบสดทุกข่าว
ปิดนั้น อย่ารู้ร้างลุดได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมัง การใดที่คุณภานุวัฒน์เชตฐานนท์คุณดารกาบุญธรรม คุณสมรธรรมมีบุญนาค คิดปองฉลองสฤษได้ดังประสงค์พันเทิน สิทธิการิยะตถาคต
โอ้โหยี่สิบกว่าโลเนาะมันไม่ได้แบบว่าสามเดือนทำได้อยู่แล้วมัน
อันนี้มันค่อยๆลงหรือว่ายังไงครับพี่ทรายคะ
มันก็ค่อยๆลองค่ะเพราะว่าเราก็ใช้วิธีก็ปกติอะเหมือนที่เขาทำกันคุมอาหารอุ้ยคุมอาหารออกกำลังแบบทั่วๆไป
อืม ตอนนี้พอใจอยู่ในแค่นี้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ต้องพอใจแล้วค่ะเพราะว่าหมอสั่งหมอขอว่าต้องเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากจริงๆแล้วมันคือกลับไปน้ำหนักเท่าเดิมช่วงช่วงแรกๆช่วงที่เริ่มเล่นนเรศวรช่วงอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ใส่ผ่าคอแล้วพอมันใส่น็อตเนี่ยน้ำหนักเกินเยอะไม่ได้มันอันตรายหมอก็คือพอพอเริ่มแตะเจ็ดสิบอะหมอที่ตรวจสุขภาพก็แบบ ผมว่ามันไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดู
น้ำตาลมันเกี่ยวกับที่เราป่วยด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เรา
จริงๆป่วยอะขึ้น
เอาเหรอป่วยคือ
ตอนป่วยอะขึ้นไอ้ที่ไอ้ที่ขึ้นมายี่สิบสองโลนี่ก็คือป่วยแบบเพื่อความสุขใจฉันฉันก็ต้องกิน
อืม
กิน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 อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้คิดจะลดอะไรใดๆค่ะแต่ว่าคราวนี้คือหมอเตือนแล้วหมอหมอทุกหมอทุกเจ้าอ่ะขอแบบ มันไม่ได้แล้วไงมันอันตรายอะค่ะเออ
ก็คือให้มันหยุดอยู่แค่ตรงนี้
มันต้องหยุดอยู่แค่นี้แล้วมันควรจะลงด้วยเพราะว่าในตอนแรกที่ผ่าน้ำหนักคุณเท่านั้นน่ะแล้วอยู่ๆเหมือนคุณแบบว่าอุ้มกระสอบข้าวสารเพิ่มมามันมันไม่ได้
มันก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้นอีกว่า กระแสแบบคลั่งผอมเกินไปหรือเปล่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันดูผิดหูผิดตา
คนมองว่า
จริงๆหลายคนอาจจะเพิ่งแบบเพิ่งเห็นเราบ่อยๆอะเนาะแต่ว่าถ้าถ้าคนที่อยู่กันมาเมื่อกี้ยังคุยกับแจ็คกี้ว่าคือถ้าเห็นว่าอยู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่นู้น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 นะคะว่าเราก็ตัวเท่านี้ตอนนางหน้าก็ตัวเท่านี้คนแบบไหปลาร้าสูงมากเธอไปดูตอนฉันห่มผ้าแถบสูงเท่านี้แหละอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันก็คือตัวเท่านี้แหละค่ะเพียงแต่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นอะพวก
อะไรขนาด
baby fat อะไรมันมันมันก็มันเออมันมันก็ลงไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนว่าอาจจะดูแปลกตาแล้วก็กว่าจะขึ้นมา
มันช่วยอยู่
ยี่สิบ โล มันก็ใช้เวลาเป็นสิบปีเหมือนกันนะ เหมือนคนมันชินกับอันนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พออยู่ๆผอมเขาเลยรู้สึกว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมาทำไม อะไรอย่างเงี้ย
พี่ทรายปรับตัวได้ยังครับพี่
ยังไม่ชินเลยค่ะ
เออ
จริงๆยังไม่ชินเลยก็ยังยังใส่อะไรหลวมๆแบบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆเอาเป็นว่าพยายามพูดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วว่าใช้วิธีปกติอะเพราะว่าที่อาจจะเหมือนไม่ค่อยได้อัปเดตตอนออกกำลังอะค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ยังใหญ่อยู่อะเราออกกำลังอะเราก็เออเราก็เคยลงรูปเนาะเห็นเขาลงรูปกันออกกำลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือโดนเม้นแบบ ใหญ่มากแบบ
ก่อนหน้านี้
เออแบบเราก็เออฉันอาจจะลงรูปแล้วไม่เจริญตาคนอื่นฉันก็เลยไม่ลงเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย
พี่ทราย
กับคอมเมนต์แซะต่างๆมันมีผลต่อชีวิตพี่ทรายขนาดไหนคะ
ก็ ถ้ามันไม่โหดอ่ะคือถ้ามันแค่เหมือนแค่อัปเดตหรือแค่เป็นห่วงอ่ะเราเรายินดีจะบอกนะเพราะว่า เออเราเข้าใจว่ามันเป็นหลายๆคนก็อยากลดน้ำหนักไม่ว่าจะด้วยสุขภาพหรือด้วยอะไรก็ตามแต่ว่าเออทำไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ตามหรือว่าบางคนที่ออนยาซึมเศร้าอยู่อย่างเงี้ยเราก็ยินดีจะอธิบายแต่ว่าประเภทที่พุ่งเข้ามาแล้วตัดสินเลยอะว่าแบบคลั่งผอมเหรอล้วงคอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบ แกเห็นให้คุณค่ากับการวิ่งการปั่นจักรยานการออกกำลังการคุมน้ำหนักการอดกินไก่ทอดของฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีคนเข้ามาข่าวว่าพี่ทรายทำวิธีนี้ค่อนข้างจะเยอะเรารู้สึกไงบ้าง
เหนื่อย
เออเหนื่อย
เหนื่อยจะบอกอ่ะคือเหนื่อยจะบอกเพราะว่าเวลาเราป่วยเวลาเราแบบร่างกายไม่แข็งแรงเวลาเราต้องไปหาหมออ่ะเรารับมันคนเดียวเลยไงไม่ได้มีใครมาอุ้ยไม่ได้มีใครมาช่วยแบบพาเราไปหาหมออ่ะเออแต่ว่ามันเลยกลายเป็นว่าทุกคนมามาเพ่งแต่ประเด็นในตอนปลายทางแล้วอ่ะเขาไม่ได้เห็นว่าเราต้องแบบทำไมเราต้องทำเราลดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้มาเป็นลำไส้อักเสบแบบเราไม่ได้กรดไหลย้อนแบบเราไม่ได้แบบต้องหาหมอเจาะน้ำเกลือทุกอาทิตย์แบบเรา
เออ เออ เออ
พี่ทรายจัดการกับความรู้สึกยังไงกับคอมเมนต์ต่างๆที่มันแรงๆโถมเข้า
อะไรอย่างเงี้ย
โซเชียลตอนนี้มัน
มา
ก็เฮือกเฮือกนึงก็
รุนแรง
แบบไม่อ่านตลอดค่ะแค่อัปเดตบ้างเอาเท่าที่แบบเอาเท่าที่ไหวไม่ไหวก็ไม่ไหวเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้เราไม่ได้ปิดบังอะไรเราก็พยายามสื่อสารตลอดอยู่แล้ว
อืม อืมมีโอกาสสวนก็สวนบ้าง
ก็ก็บ้างเช่นแบบอันนี้อัปเดตข่าวหรือยังคะเออเออเออแล้วก็แปะลิงก์ข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม เออ อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยใช้แปะเอ็กซเรย์เอาเลยอะว่าอ๋อน็อตค่ะอย่างเงี้ยคือแบบมีน็อตค่ะเออผ่าตัดมาค่ะแผลก็ยังคาอยู่เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผ่าตัดมา
พี่ทรายเราคิดไหมครับกับพวกที่คอมเมนต์ที่มัน รงอย่างเงี้ยมันลามปามเราหรือว่าที่จะจัดการกับเรื่องนี้ไหมอ่ะ
คงไม่อะค่ะ คือ คือในมุมของความแบบรูปร่างหรือความงามอะเราคิดว่าหลายคนอะเอามาตรฐานตัวเองวัดไง คือ คือเขาไม่มีวันเข้าใจหรอก เพราะมันก็จะมีแบบอะไรที่แย่มากๆ เช่นแบบว่าไม่มีนมผู้ชายไม่ชอบนะ ซึ่งฉันก็แบบฉันก็ไม่ได้ชอบแกไม่เป็นไรอะ <laughs> คือแบบ
อืม
มันเราเราไม่มีวันตอบอะไรแบบนี้ได้หมดนึกออกปะดังนั้นเราก็จะแบบ
นี่ของฉัน
เออแล้วเรารู้ว่าแบบค่าเลือดเราดีมากเราแบบแข็งแรงโควิดฉันยังไม่เคยเป็นเลยแบบว่าสองปีสามปีไม่ได้ต้อง admit อีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันดีกว่ามาก
แล้วอืม แล้ววันนี้สะดวกแบบนี้พอใจในสิ่งนี้ที่ตัวเองมี
สะดวกแบบนี้สะดวกแบบนี้แบบมวลอันนี้โอเคแล้วร่างกายอันนี้โอเคแล้วลดภาระในค่าเรื่องหาหมอไปเยอะมาก
อืม ค่าใช้จ่าย เออดราม่าทุกอย่างปัดตุ๊บไปเลยเนาะ
แต่มาทุกอย่างก็เลยตู้เพราะว่าคนที่แบบมาจี้จี้อ่ะหนึ่งไม่ได้ซื้อข้าวให้กินสองไม่พาไปหาหมอ
เออ โอ้รอ
ไม่ได้ให้ผลกระทบกับฉัน
โอเค
ถูกก็เลยแบบรับเท่าที่รับได้ค่ะ
เป๊ะ อืมโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาตี